สวัสดีครับ ปีใหม่นี้ ท่านจะพบกับเรื่องของ3สิ่งที่เป็นมงคลแล้วครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ ครับพบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกท่านครับ และผู้ที่ติดตามและรับชมใน EP นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานและมีความสุขกับปี 2565 นี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดเรื่องของ 3 สิ่งที่เป็นมงคลต้อนรับปีใหม่นะครับ มีการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อน 11 ท่านด้วยกันครับ ท่านแรกคุณนฤเบศนะครับ ท่านที่2คุณ พัชนีวัน ท่านที่3คุณสมศรี ท่านที่4คุณสุมาลี ท่านที่5คุณเสริม ท่านที่6คุณณภัสสวรรณนะครับ ท่านที่7คุณวรวิทย์ ท่านที่7ขออภัยนะครับ ท่านที่7วชิรวิทย์นะครับ ท่านที่8สมัย ท่านที่9วารุณี ท่านที่10วสิน ท่านที่11วสุทินีนะครับวสุทินี มี2ท่านส่งมอบ ลายเซ็นซึ่งมีลายเซ็นเดิมมาให้กับผมได้วิเคราะห์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำลายเซ็นเดิมของท่าน และจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ครับมาเรื่องของประเด็นที่ตั้งไว้เรื่องของ3สิ่งที่เป็นมงคลแล้วครับ มงคลชีวิตอันนี้ใช้ได้ตลอดไปนะครับ ทั้งปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ปีต่อๆไป และเป็น3สิ่งที่ใช้คู่กับชีวิตประจำวันของทุกๆท่านละครับ ก็คงไม่มีอะไรซับซ้อนครับ สิ่งแรกก็คือคิดดี สิ่งที่2คือทำดี และสิ่งที่3คือพูดดี ถ้าวันนี้เพื่อนๆทุกท่านคิดดีนะครับ เป็นการคิดบวก คิดบวกแล้วเราสบายใจครับ ทำอะไรก็เพลิดเพลิน มีปัญหาบ้างก็คิดบวกไว้ก่อน ต่อสู้กับมันครับ พอคิดดีแล้ว การกระทำที่มันจะตามมาก็เป็นสิ่งดีๆนะครับ เรากระทำหรือทำกรรมอะไรต่างๆให้เป็นกรรมดีไว้ก่อน แล้วมันจะสนองผลให้กับทุกๆท่านละครับ คิดดีทำดี สุดท้ายก็คือพูดดีแล้วครับ การพูดจาไพเราะ พูดจาอ่อนโยน พูดจาแล้ว มีเหตุมีผล แบบนี้ถือว่าเป็นการพูด ที่ดีแล้วครับ แต่การพูดดีตรงนี้ก็นำพาถึงความสำเร็จของทุกๆท่านแล้วครับ จะมีคนรักใคร่มีคนสนับสนุน งาน3สิ่งนี้เอาไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันแล้วครับ มีอะไรคิดดีไว้ก่อน ทำดีไว้ก่อน และก็พูดดี ไปไหนไม่ตกอับแล้วครับ ไปไหนมีคนเกื้อกูลช่วยเหลือ อย่างนี้แล้วชีวิตท่านจะราบรื่นปลอดภัยประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ครับเดี๋ยวผมส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อน วันนี้ก็หลายท่านนะครับ อาจจะตกค้างมาจากปีเก่า ก็ต้องขออภัยนะครับ เพื่อนๆที่รับลายเซ็นนี้ช้าไปนะครับ ครับท่านแรกครับ คุณนฤเบศครับ คุณนฤเบศเนี่ย เขียนอักษรนำให้ชัดเจนนะครับ แล้วคุณนฤเบศจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วครับ แต่อย่าลืมนะครับ3สิ่งมงคลที่ผมกราบเรียนไว้นะครับ และขอให้ทุกท่านนำไปใช้ดูนะครับ ท่านที่2ครับ คุณพัชนีวันนะครับ พัชนีวันก็ มีลายเซ็นที่ส่งมาให้ดู อันนี้เป็นลายเซ็นตัวอย่างนะครับ ที่ส่งมาให้ผม จริงๆแล้วลายเซ็นตัวนี้ใช้ได้ครับ แต่ผมจะขอตินิดเดียวคือเส้นที่ตกลงมาจากใต้บรรทัดแล้วครับ เส้นที่ลากตัวนี้อาจจะมีผล ในเรื่องของสุขภาพ ผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ นะครับ คุณพัชนีวันลองไปตัดสินใจถ้าชอบอันใหม่ก็ฝึกเซ็นดู แต่ถ้าอันเก่ายังเซ็นอยู่ ใช้ได้แต่ปัญหาสุขภาพมันจะตามมาครับ ครับคุณท่านต่อไปนะครับท่านที่3คุณสมศรี คุณสมศรีเนี่ยมีสอเสือ เราจะตวัดสอเสือให้สวยงามเด่นชัดแล้วครับ แล้วตัวอักษร จะมีไม่กี่ตัวเองนะครับ เขียนให้ครบถ้วนไว้นะครับ คุณสมศรีจะมีพลัง ในการสนับสนุนแล้วครับ ครับท่านต่อไปนะครับ คุณสุมาลี คุณสุมาลีอาจจะต้องเขียนแบบ ไม่ต่อเนื่องนะครับ และสระอุให้เอียงนิดนึงให้เอียงนิดนึง ก็จะสวยงามแล้วก็มี ตัวตามที่ไหลลื่นไปแล้วครับนะครับงั้นคุณสุมาลีลองฝึกเซ็นนะครับ ฝึกจากช้าๆก่อน ท่านต่อไปครับท่านที่5คุณเสริม คุณเสริมเนี่ยก็ ผมยังคงสระเอไว้นะครับ เพราะถ้าเกิดตัดไปแล้วเนี่ยชื่ออาจจะอ่านค่อนข้างจะไม่ครบถ้วนนะครับ งั้นคุณเสริม เซ็นสระเอแล้วสอเสือให้ตัวโตกว่าตอนนั้นเองครับจะไม่เป็นการปิดกั้นหรอกครับนะครับคุณเสริมลอง ตัดสินใจลองไปใช้ดูแล้วลองฝึกเซ็นดูนะครับ ท่านต่อไปครับคุณนภัสวรรณคุณนภัสวรรณท่านที่6นะครับ นอนหนูสวยงามเด่นชัดโดดเด่นนะครับ ตัวตามไม่ขัดแย้งแล้วก็ให้ไหลไปนะครับ เอียงขึ้นเล็กน้อยครับ เอียงขึ้นไปทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยนะครับ ก็จะทำให้สวยงามดีครับ ครับท่านที่7นะครับ คุณวชิรวิทย์ วชิรวิทย์ก็วอแหวน ให้เขียนให้มีเสน่ห์ไว้ครับ และตัวตามตัวสระอิจอช้างสระอินะครับก็เขียนให้ตัวตาม สวยงามนะครับ ส่วนตัว วอแหวนนั้นจะโดดเด่นและเป็นผู้นำแล้วครับ ครับท่านต่อไปครับ คุณสมัยเป็นท่านที่8นะครับคุณสมัยชื่อจะไม่ยาวนะครับเขียนให้ครบตัวอักษรไปเลยนะครับคุณสมัยนะครับลองดูนะครับ ถ้าชอบเอาไปทำเป็นลายเซ็น อันที่9ครับคุณ วารุณีคุณวารุณีก็เป็นวอแหวนแล้วครับ วอแหวนให้เป็นตะขอแล้วก็ให้เป็นเสน่ห์นะครับ สระอานิดเดียวครับ แล้วก็เขียนตัวตามรุณีนะครับให้ครบถ้วนครับผม ครับท่านที่10คุณวสินนะครับวสินก็ชื่อสั้นนะครับเป็นวอแหวนอีกเช่นกันนะครับคุณวสิน ลองฝึกเขียนวอแหวนก่อนก็ได้ครับแล้วตัวตามเขียนให้ชัดเจนนะครับวสิน ท่านที่11นะครับคุณวสุทินีนะครับคุณวสุทินี อักษรเดิมเป็นลายมือเดิมนะครับเป็นแบบนี้เป็นแบบที่ผมคัดแล้วนะครับส่งมาประมาณ 2-3 แบบ ผมก็เลยแนะนำว่าแบบนี้ก็เหมาะสมครับ แต่ก็จะปรับรูปแบบเป็นแบบใหม่ไปให้คุณวสุนีลองตัดสินใจดู อันเก่าใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าขอให้ เขียนตัวเลข8ให้พอเหมาะเท่านั้นเองครับตัวเลข8ที่เหมือนลงท้ายนะครับ งั้นคุณวสุทินีลองตัดสินใจนะครับว่าจะใช้แบบใหม่ไหมนะครับ งั้นลองตัดสินใจดูนะครับ ครับการส่งมอบลายเซ็นทั้ง11ท่านก็เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ สรุปประเด็นของ EP นี้เป็นเรื่องของ3สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตแหละครับ คิดดีทำดีพูดดี ก็เป็นคำที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้บัญญัติและก็ให้ข้อคิดเราไว้นะครับให้กับ พวกเราได้ใช้กันมากับชีวิตประจำวันแล้วครับ และเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วครับและเป็นมงคลกับชีวิตจริงๆวันนี้เราคิดบวกไว้ครับสุขภาพจิตก็จะดี การกระทำ คิดหรือจะทำอะไรให้ทำแต่สิ่งดีๆ ก็จะเป็นกรรมดีของเราแล้วครับแล้วก็จะติดตัวไป ขณะเดียวกันคิดดีแล้วทำดีแล้วก็ต้องพูดดี แบบนี้แล้วครบถ้วนแล้วครับ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไปไหนก็มีคนชื่นชมไปไหนก็ ไม่มีคน รังเกียจ หรืออิจฉาอะไรต่างๆงั้นจะมีคนสนับสนุนแล้วครับ อยู่กับส่วนรวมได้ครับ ไปไหนพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับขอให้พูดดีไว้ก่อน มีอะไร มันสามารถทำให้เรื่อง ที่มีอุปสรรคอาจจะลดหย่อนลงได้ครับ งั้น ปัญหาของชีวิตขอให้นำสิ่งมงคลนี้ไปใช้ละครับ ครับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องลายเซ็นนะครับ เพื่อเป็นการ เอาเคล็ดหรือเอาฤกษ์ชัยในปีใหม่ หรือท่านใดที่เปลี่ยนชื่อต้องการลายเซ็นใหม่ ก็ติดต่อมานะครับทาง LINE ID คณพจน์ YC พบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ